ถ้าจะถามว่าช่วงนี้ comp อะไรเก่งๆไต่ rank ง่ายๆ ผมก็จะแนะนำเป็น Cypher Reroll แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ Cypher Reroll แบบที่ผมเคยเล่นไปเมื่อก่อนนะครับ ที่เล่นเดเวนคู่กับจิงโลกาลิโออะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่นะครับ รอบนี้เราจะเล่นเป็น Cypher 5เลย แล้วก็จะ roll ตัว Cypher ให้ 3 ดาวให้หมดเลยนะครับ ใช่ครับ เราจะ roll ตัว Cypher ให้ 3 ดาวให้หมด ซึ่งเราจะ roll เซต3ดาวด้วยนะครับ เกมนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่านะ โอเค ส่วนในเกมนี้ผมเลือกเป็น augment แรกก็คือ Upward Mobility นั่นเองนะครับ ความสามารถก็คือถ้าเกิดเรากด up เวลไปเราจะสามารถได้เลือดเพิ่มมา 2 หน่วยนั่นเองนะครับ ก็คือ Cypher เราเล่นแพ้แล้วเนาะเลือดมันก็จะลดเยอะเราก็เลยเลือก augment ที่มันเกี่ยวกับการเพิ่มเลือดมา มันก็จะมีประโยชน์มากนั่นเองนะ โอเค ส่วนในรอบ2-3นี้ผมเพิ่งจะเปิด Cypher ได้นะครับ เพราะว่าต้นเกมผมได้มาเป็นกาลิโอก่อนนะ แล้วก็เจอวายใน shop นะครับ แล้วก็ยังไม่เจอ Cypher 3สักที เพิ่งมาเจอตอนรอบนี้แหละ ก็โอเค ตอนนี้ผมก็เปิดเป็น Cypher 3ได้เรียบร้อยนะ ก็คือเราจะเล่นแพ้กันไปยาวๆเลยนะครับ ยิ่งเปิด Cypher ได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้นนะ ถ้าเกิดเปิด 4 เปิด 5 ได้เร็วก่อน stage 3 ก่อน stage 4 นี่คือมันจะปีศาจร้ายมากๆ Cypher cast พันอาจจะอยู่ไม่ไกลนะครับ โอเค ส่วนในรอบวงนี้ผมเลือกหยิบมาเป็นหมัดนะ เพราะว่าของที่เราจะทำให้เดเบนมันจะมีอยู่ 3 ชิ้นที่เป็นหลักๆเลยนะก็คือโชจิน IE แล้วก็การ์ดเบเกอร์นั่นเองนะครับ ก็คือเดเวนใส่ 3 ชิ้นนี้มันจะเก่งมากๆเนาะ แล้วอย่างที่บอกครับเราเล่น Cypher Reroll roll ตัว Cypher หมดใช่ไหมอีกหนึ่งตัวที่เราจะ roll นั่นก็คือเลอบองนั่นเองนะครับ เราต้องทำของให้เลอบองด้วยก็ได้นะ ถ้าเกิดมีของเวทเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็แนะนำว่าทำให้เดเวนก่อนเป็นหลักก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดแบบว่า เลอบองมัน 3 ดาวแล้วมีของเวทเยอะก็สามารถเล่นเลอบองได้นะ โอเค ส่วนในรอบนี้ผมเลือกที่จะตัดสินใจ roll ไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเปิดเป็น Cypher 4ให้ได้เร็วอย่างที่ผมบอกไปว่ายิ่งเปิดเร็ว ยิ่งเปิดได้เยอะเร็วเท่าไหร่มันก็จะยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้น ผมเลยตัดสินใจ roll ฟรีนิดหนึ่งนะครับ จากความสามารถที่ได้ roll ฟรีมาจากไอ augment ของ Upward Mobility นั่นเองนะ ก็คือถ้าเกิดเราอัพเวลเราจะได้ roll ฟรี2รอบใช่ไหมนั่นแหละผมก็เลยอ่ะโอเค roll สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วดันเจอได้ไงก็คือยิ้มเลยนะครับ รอบนี้ โอเค ตรงนี้แหละครับ มันเป็นจุดคอนเทนต์ของในวันนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรนะ ทุกคนเห็นไหมมันมีคนพิมพ์ว่า FC เรานะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าใช่เราหรือเปล่านะ แต่ไอบอลมันตอบให้ผมว่าตัวปลอมนะครับเขาถามว่าเออตัวจริงไหมไอบอลบอกว่าตัวปลอมใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวจริงเดี๋ยวกดยอมเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งไอคนนี้มันเลือด 100 ยังไม่แพ้เลย แล้วแม่งกดยอมยัดหน้าผมไอ้เหี้ย คือแม่งกะจะกรี๊ดผมไปเห็นปะเนี่ยผมเลือกให้ดูเห็นปะ FC ครับแล้วมันก็บอกว่าถ้าตัวจริงกดยอมเลยงั้นกดยอมจริงๆนะครับ ก็เลยทำให้เราเก็บ stack Cypher ได้น้อยลงนะครับ ก็คือค่อนข้างจะหยาบเลยนะ แต่ก็บอกไปก่อนว่าไอการที่ Cypher มันเผลอชนะแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ ก็คือมันสามารถเล่นไปได้นะกับ comp มันนะครับ ก็คืออาจจะ cast ได้น้อยลง แต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นการ save เลือดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้กะจะเล่นแพ้ยาวขนาดนั้นด้วยเราไม่ได้มีเป้าหมายจะไป cast พัน cast อะไรแบบนั้นนะครับก็คือเรา cast เท่าไหนได้เท่านั้นก็เอาเท่านั้นเลยครับ cast สัก 300-400 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคนเพราะ Cypher ถ้าเกิดเรา cast มาแล้วมันจะทำให้เรามี damage ด้วยนั่นแหละนะก็เลยคิดว่า cast เท่าไหร่ก็ได้ครับไม่ต้องไปซีเรียสมากนะก็คือเผื่อแพ้เผื่อชนะก็ตามนั้นแหละครับเอาเท่าที่ได้เนาะ แต่ให้มากกว่า300หน่อยก็ดีนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะ cast ได้เท่าไหร่นะอันนี้ผมก็พยายามจะทำของให้เดเวนไปเลยนะครับแล้วก็ทำของให้เลอบองจากของที่ได้มาในรอบคีของ stage 2นั่นเองนะครับมาเป็นการเบเกอร์แล้วก็ลาบาดอนให้เลอบองนะครับแต่ว่าเดเวนผมยังไม่มี IE ไม่มีโชจินเลยเพราะว่ามันใช้ดาบหลายอันอยู่นะ comp นี้นะครับโอเคส่วนในรอบ Augment Stage 2นี่ผมเลยคิดว่าน่าจะหยิบเป็นแวมไพร์ดีไหมได้ดูดเลือดแล้วก็ได้หิวเลือดด้วยอย่างที่ผมบอกไปว่าบอร์ดเราถ้าเกิดมันมีฮิวเลือดตัวละครไอตัว นักวางแผนอ่ะมันจะดีมากๆใช่ไหมผมก็เลยอ่ะเอามาสักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า comp เรามันเลือดลดเยอะอยู่แล้วท้ายเกมเรามีชีวิตไว้เล่นสัก 2-3 ชีวิตนี่มันจะดีมากกว่าเหลือชีวิตสุดท้ายเนาะผมเป็นคนแบบนี้นะครับไม่ชอบเล่นแบบเหลือชีวิตเดียวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะลุ้นไปหน่อยเหลือไปสัก2ชีวิตก็มีโอกาสแก้ตัวไงผมก็เลยอ่ะโอเคเอาเป็น augment แบบเพิ่มเลือดตัวละครมาเยอะๆก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคนี่ก็คือผมตั้งบอร์ดให้มันแพ้ยาวๆเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็คือเราจะเก็บตังค์ไป roll ที่เวล7อย่างเดียวเลยนะ roll ตัว3บาทไม่ใช่ดิต้องพูดว่า roll ตัว Cypher ให้3ดาวให้หมดนะครับผมจะอยู่ที่เวล7 roll กันยาวๆเลยถ้าเกิดได้กาลิโอเดเวนเลอบองวาย3ดาวได้นี่มันจะโหดมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดได้ไอตัวของกาลิโอกับเดเวน3ดาวก่อนก็ไม่ต้องแบบ roll ไอวายกับเลอบองให้3ดาวก็ได้นะสามารถขึ้นเวลได้นะครับก็คือหลักๆก็คือเดเวนกับกาลิโอนั่นเองที่ควรจะ3เนาะโอเคในรอบนี้ผมได้มาเป็นเซตนะทำให้เราเปิดเป็น Cypher 5ได้แล้วนะครับก็คือจะทำให้เราเก็บ stack ได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เลือดผมเหลืออยู่ประมาณ50นะครับซึ่งไม่รู้ว่าผมจะ cast ได้เท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่ cast ตอน3-7เว้ยเพราะว่าเลือดผมยังพอมีอยู่และไอ้ upward mobility นี่ทำให้เรามีเลือดแบบไป cast สัก4-3หรือไม่ก็4-7ได้ผมเลยคิดว่าอ่ะโอเคผมไม่ cast แล้วกันนะครับเก็บต่อกันยาวๆเลยหลังจากนี้ก็คือน่าจะเสียเลือดหนักหน่วงอยู่แต่ว่านั่นแหละครับเป้าหมายเราคือ cast สัก 400-500 อย่างที่บอกไปก็จะโอเคมากกว่าเนาะตอนนี้แต้มเรามันน้อยอ่ะจากที่เราโดนกีฟไปตอนนั้นแหละครับ <laughs> ทำให้เล่นยากนิดนึงก็เลยต้องไป cast รอบลึกๆนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะอันนี้เราขึ้นเวล7มาเรียบร้อยใช่ไหมทุกคนเราก็ roll เลยนะครับหาตัว Cypher ให้3ดาวให้หมดให้ได้นะครับและอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้ผมจะ roll เซตด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวผมก็ได้ของให้เดเวนไป2ชิ้นเรียบร้อยนะครับยังขาดโชจินอยู่นะเดเวนมันต้องมีโชจินด้วยทุกคนเพราะว่าเดเวนมัน skill เป็น AOE กว้างนะครับสามารถไปโดนตัวหลังของอีกฝ่ายได้ด้วยแล้วถ้าเกิดมัน cast โดนบ่อยๆตัวหลังฝั่งตรงข้ามตายนี่คือเราได้เปรียบเลยนะครับ fight นั้นนะเนาะ โอเคนี่ผมก็ roll นะครับได้กาลิโอมาตัวที่4แล้วก็ เดเวน4ตัวเอ้ยเดเวน5ตัวแล้วดิโอเคก็ถือว่าสวยอยู่นะเรือบองก็5ตัวนะครับวายเราก็มีเยอะอยู่ก็ไม่แย่นะครับตอนนี้บอร์ดเราก็คือแบบพอทรงๆได้อยู่เลย เราได้เซตมาไว้ด้วยนะครับทำให้เราเปิดเป็น Cypher 5ได้ทำให้ stack เราตอนนี้ค่อนข้างจะขึ้นไวพอสมควรเลยซึ่งมีอยู่เกือบ300แล้วนะครับตอนนี้ก็โอเคอยู่นะก็กะจะแพ้ไปยาวๆเลยครับเลือดผมเหลืออยู่ประมาณ4ชีวิตได้อะทุกคนผมว่าน่าจะไป cast สัก4-7ได้เลยนะแต่ต้องเล่นชนะนะครับเพราะว่ารอบ stage 4เนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเลือดเยอะแล้วเราต้องกลับมาเล่นชนะให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดกลับมาชนะไม่ได้แล้วเราเก็บไปต่อที่จะ cast ในรอบ4-7ก็คือมีโอกาสตายเยอะมากๆนะครับโอเครอบนี้เราก็แพ้ไปเลือดลดไป11นะนั่นแหละครับอย่างที่บอกเลยเรามีประมาณ4ชีวิตนะครับส่วน augment ที่3นี่ผมเลือกหยิบเป็น augment combat นะนั่นก็คือ mana flow นั่นเองนะครับทำให้ตัวละครเรามันใช้ skill ได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็อย่างที่บอกเลยตัวเรา cast ไวก็ได้เปรียบก็เลยหยิบเป็น mana flow นั่นเองเนาะ โอเคอันนี้ผมก็ roll ต่อนะได้มาเป็น Y อีก1ตัวแล้วก็เซตแพ้นะครับตอนนี้ผมเลยตัดสินใจไปต่อเลยนะครับแล้วได้เป็นเซต2ดาวกับกาลิโอเพิ่มมาอีก1ตัวแต่ว่าผมไม่มีของให้เซตเว้ยตอนนี้ทุกคนเซตอะผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดมีของให้มันนะเป็น3ชิ้นนี้จะดีมากๆนะครับนั่นก็คือวัตเติร์ด HOJ แล้วก็ IE นั่นเองนะครับเซตไม่ต้องใส่กันตายก็ได้นะเพราะว่าเซตมันไม่ได้ยืน fight นานเท่าไหร่นะครับก็คือมันจะวับแวบไปแถวหลังฝั่งตรงข้ามนั่นเองก็คือใส่เป็นของแบบล้วงให้ฝั่งตรงข้ามอะแถวหลังตายไปเลยดีกว่านะครับไม่ต้องใส่กันตายมันก็ได้นะครับหน้าที่มันมีแค่นั้นเลยโอเคอันนี้ผมก็ได้เป็น HOJ ให้มันเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถไป cast 4-7 ได้หรือเปล่าซึ่งผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ cast 4-3 แน่นอนผมจำได้เลยทุกคน <laughs> ไม่น่าใช่ 4-3 โอเคถ้าเกิดชนะ fight นี้ได้เราก็จะทำให้เรา save เลือดได้นะก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคไป cast 4-7 แน่นอนตอนแรกผมคิดว่าถ้าเกิดผมแพ้ fight เนี่ยผมอาจจะ cast รอบหน้าเลยเว้ยแต่นี่ผมเลยคิดว่าผมไม่เอาละผมไปต่อดีกว่านะครับได้มาเป็นกระทะคู่นะที่จะทำให้เราเพิ่มช่องได้แต่ผมอ่ะโอเคไม่เอานะครับไปกันต่อเลย cast 4-7 นะครับเลือดเหลืออยู่ประมาณ3ชีวิตอะ3ชีวิตไม่รวมที่จะตายนะก็คือเหลือประมาณ4ชีวิตนั่นแหละผมเลยคิดว่าเราไปได้เนาะก็เลยอ่ะโอเคเก็บต่อนะครับอันนี้ผมได้มาเป็นกาลิโอเพิ่มมาอีกนะเป็น6ตัวแล้วนะครับกับเรือบอง6ตัวเงินเหลืออยู่ประมาณ20กว่าบาทก็ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิด cast ออกมาแล้วเป็น duplicator นี่มันจะดีมากๆนะจะทำให้เราฮิตได้ไวมากนะครับเพราะว่าช่วง 4-7 เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเหลือชีวิตมาเยอะแน่ๆนะครับถ้าเกิดได้เป็น dupe มามันจะดีมากนะ ส่วนในรอบวงนี้ผมเจอเคนะครับแม่งเสิร์ฟผมตรงหน้าเลยเลือดผมเหลืออยู่ประมาณ2ชีวิตเท่านั้นนะครับผมเลยคิดว่าผมต้องชนะให้ได้อีก2 fight นะอาจจะเหลือ3ชีวิตก็ได้นะครับเลือด26เนี่ยผมว่ามันมีโอกาสที่เราจะลดแค่หลัก10ไงไม่ถึงแบบ10กลางๆเรามีโอกาสที่จะไม่ตายเยอะอยู่นะครับอาจจะเหลือสัก3ชีวิตได้อยู่แต่ก็ค่อนข้างเสี่ยงแหละทุกคนก็ต้องชนะสัก fight หนึ่งอะไอ้2รอบก่อน cast นี้นะ โอเคนี่ผมแยกของจากเซตออกมาเลยเพราะว่าผมได้เป็นของ BS ให้เดเวนเรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าใส่ของ3ชิ้นนี้ให้เดเวนมันจะเก่งมากเซตมันไม่ค่อยได้แบกเราเท่าไหร่นะตัวได้แบกเราตัวที่จะแบกเราหลักๆตอนนี้ก็คือเดเวนนั่นเองผมก็เลยทำของเป็นให้ทำของ BS ให้เดเวนก่อนแล้วกันแล้วนี่ผมก็ roll ต่อนะครับหวังว่าจะฮิตตอนนี้เลยเพราะว่าผมอยากจะ save เลือดนะตอนนี้ผมเจอเซรินะครับผมก็เลยเก็บมานะครับเพราะว่าเซริเป็น Rapid Fire คู่กับไอตัวของเดเวนนั่นเองนะ ถ้าเกิดเดเวนมี Rapid Fire มันจะทำให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่าตัวแบกหลักเราเลยนะครับตอนนี้ผมเลยต้อง buff มันให้เต็มที่เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถ comeback กลับมาได้ไหมนะครับไม่รู้ว่าจะชนะบ้านไอบอลได้หรือเปล่านะเลือดมันเยอะอยู่นะครับไม่ใช่เดี๋ยวต้องพูดว่าบอร์ดมันแข็งอยู่นะครับซึ่งหมามันโหดจัดเลยเว้ย <laughs> ไม่น่าจะไหวนะครับเราแพ้เรียบร้อยเลือดลดไป10นะครับก็เหลืออีกประมาณ2ชีวิตได้อยู่เว้ยผมว่าผมไม่น่าจะโดนแบบเต็มบอร์ดตายแน่นอนนะ ผมว่าผมไม่น่าตายแบบผมน่าจะเหลือ2ชีวิตได้แล้วผมก็น่าจะได้ cast ที่ 4-7 ซึ่งมันจะเหลือแค่ชีวิตเดียวนี่แหละทุกคนอันนี้ก็ค่อนข้างหยาบนิดหนึ่งอะเนาะ อันนี้ผมเลยตัดสินใจ roll นะครับเพราะว่าผมอยากจะฮิตเลยผมอยากจะชนะด้วยผมเลย roll ดาวเลยนะครับซึ่งไม่ฮิตสักตัวอันนี้ก็หยาบอยู่มาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะแต่ไม่น่าจะโดนเต็มบอร์ดด้วยทุกคนแต่อยู่จากทรงแล้วผมไม่ชนะแน่นอนแต่ยังไงก็ไม่น่าโดนเต็มบอร์ดน่าจะเหลือ1ชีวิตอะ <laughs> ด้วยความที่เราหยิบเป็นไอ้ augment เพิ่มเลือดตัวละครมา2อันเลยทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดผมไม่มี upward mobility ไม่มีไอตัวของแวมไพร์อะไรนั่นน่ะผมว่าผมแพ้ไปแล้วแน่เลยแต่นี่เรายังรอดอยู่เพราะว่านั่นแหละครับเรามี augment เพิ่มเลือดตัวละครไงและเรียบร้อยนะครับตอนนี้เลือดเหลืออยู่ประมาณ5หน่วยเห็นไหมเรา เหลือชีวิตเดียวแล้วว่าไอ้เชี่ยคือผมไม่ค่อยชอบเว้ยมันค่อนข้างจะเสี่ยงอะเราไม่มีโอกาสให้แก้ตัวจริงๆผมอยากจะชนะให้ได้ด้วยซ้ำนะแต่มันไม่ได้นะครับและนี่ผมเจอเป็น dupe นะครับโคตรจะสวยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยว่าผมอยากได้ dupe แล้วได้มาแล้วด้วยนะครับแล้วได้เพิ่มช่องมาด้วยคือ perfect สุดๆอันนี้ผมเลยตัดสินใจ dupe เดเวนไปเลยแล้วผมก็น่าจะเก็บตังค์ขึ้นเวลเลยนะครับ dupe เดเวนกับกาลิโอให้3ดาวไปก่อนเลยเรียบร้อยนะครับคุ้มเลยอันนี้แต่ว่าเหลือ dupe ทองอีก2อันผมคิดอยู่ว่าผมจะ dupe เคไปเลยดีไหมแต่มันจะไม่เป็นคอนเทนต์สักเท่าไหร่เดี๋ยวผมเลยคิดว่าเก็บ dupe ทอง2อันไป dupe เดไป dupe ไอตัวของเซตให้3ดาวดีกว่า ผมคิดแบบนี้นะผมเลยอ่ะโอเคไม่ dupe เคนะครับผมคิดว่าบอร์ดผมไหวเว้ยไม่น่าจะแพ้แน่ๆน่าจะไปได้นะครับผมเลยไม่ dupe นะไอเคตัวนี้นะครับไม่มีของให้ด้วยแหละผมไปเก็บ dupe เซตแล้วทำคอนเทนต์ Cypher Reroll 3ดาวทุกตัวดีกว่านะครับตอนนี้ผมได้มา3ดาว2ตัวแล้วใช่ไหมขาดเลอบองเซตแล้วก็วาย3ดาวผมเลยเก็บ dupe อันนี้ไว้นะครับเอาไป dupe เซตให้3ดาวกันดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่านะในตานี้นะครับโอเคนี่ผมได้มาเป็นของเจาะเกาะให้เซริถือไปก่อนนะใส่ให้เซริถือไปก่อนแล้วก็ได้มาเป็นเจาะเกาะเวทให้เลอบองนะค่อนข้างจะแข่งเอาเรื่องเลยแหละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ comeback กลับมาได้หรือเปล่านะเหลือชีวิตเดียวด้วยนะครับไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะครับตรงนี้เจอเป็นบ้านบูมบอทนะครับมีเออร์กอด2ตัวเลยไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่บอร์ดผมแข่งแล้วอะไอ้เหี้ยผม cash เกือบ600เลยนะเว้ย แล้วก็ตัว3ดาวแบบหลักๆครบแล้วอะผมว่ายังไงผมก็ comeback กลับมาได้ว่ะ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างของการเล่น comp นี้ก็คือเราเล่นเป็น Cypher 5ใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็จะเติมพวกตัวที่เติม comp ให้ตัว Cypher เก่งนะครับนั่นก็จะมีเป็น Strategist 1ตัวแวชชั่น1ตัวก็แนะนำเป็นเซนจูนี่หรือไม่ก็เคนะครับแวชชั่นนะเนาะแล้วก็ Rapid Fire ใส่เป็นไอตัวของเซริจะดีที่สุดนะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใส่อะไรก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ใส่นั่นก็คือไอตัวของจาวานั่นเองจาวาจะได้ถึง2 trait เลยนั่นเองนะครับนั่นก็คือจะได้เป็น Vanguard ให้วายด้วยแล้วก็จะได้เป็น Slayer ให้เซตเราด้วยนั่นเองนะครับก็ได้จาวานมาคือเติม2 trait เลยนั่นเองนะโอเคก็เป็นบอร์ดเวล8นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เติม Strategist สักตัวหนึ่งก็แนะนำเป็นเนโกะนะครับหรือไม่เจอเนโกะจริงๆก็เป็นเอ็กโคก็ได้นะครับ Strategist ก็จะทำให้บอร์ดเรามันเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่า Strategist มัน buff ทั้งบอร์ดนะมันติดคู่กับเลอบองนั่นเองก็คือเราเล่น Cypher 5เราก็เติมตัวที่มันเป็น trait เสริมของไอตัว Cypher เราทั้งหมดเนี่ยลงไปในบอร์ดนั่นเองนะก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้บอร์ดผมก็คือ comeback กลับมาได้แน่นอนแล้วเลือดเราก็เด้งกลับมาเรื่อยๆนะครับจากความสามารถของไอตัวแวมไพร์นะถ้าเกิดเราชนะ fight ได้มันก็จะเพิ่มเลือดตัวละครเราให้ด้วยนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากมายแล้วครับนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะอันนี้ที่ผมตัดสินใจขึ้นเวล8ไปเลยนะลงไปเป็นไอตัวของชัคโคติ Slayer นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่เจอตัวของจาวานเว้ยถ้าเกิดได้จาวานมาเราจะได้ถึง2 trait เลยนะแต่ว่าผมยังหาไม่เจอนะครับแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะ roll แล้วด้วยนะครับทุกคนผมอยากจะขึ้นเวล9เว้ยผมอยากจะไป roll เซตให้3ดาวนะเพราะว่าเรามี dupe ทอง2อันนะยังไงมันก็ต้องทำโซซีบาท3ดาวเว้ยไม่งั้นมันจะไม่เฟี้ยวนะโอเคผมก็เลยเก็บตังค์ครับขึ้นเวล9ดีกว่านะวายแล้วก็ใกล้จะครบแล้วนะครับขาดแค่1ตัวแล้วก็เรือบองอีก2ตัวเท่านั้นกับเซตที่มีแค่2ดาวเองตอนนี้เหมือนจะมีคนเล่น Cypher กับเรานะทุกคนผมต้องรอให้คนนั้นมันตายก่อนนะถึงผมจะ roll ได้นะครับจะทำเซต3ดาวเนาะเอาจริงๆคือบอร์ดเรามันชนะได้แล้วเว้ยแต่ว่ามันไม่ content นะดิเราอยากจะ content ไงทุกคน <laughs> อันนี้ผมเจอเป็นจาวานเรียบร้อยนะก็อย่างที่บอกไปจาวานมันได้2 trait ก็เรียบร้อยเลยครับได้มาเป็น Slayer แล้วก็ Vanguard นั่นเองนะ โอเคนี่ผมก็น่าจะเก็บตังค์ขึ้นเวล9นะครับกับ trait ที่เปิดโคตรเยอะนะเล่น Cypher นะครับ Cypher 5 reroll นั่นเองบอร์ดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยส่วนรอบ item เมื่อกี้ผมหยิบมาเป็น Warmog นะเอาใส่ให้กาลิโอนะครับเพิ่มเลือดให้มันนิดหน่อยเดี๋ยวผมก็จะใกล้จะขึ้นเวล9ได้เรียบร้อยแล้วนะครับขาดเงินอีกประมาณ20กว่าบาทเองเก็บตังค์กันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป roll กันทีเดียวเวล9ดีกว่ามาลุ้นกันว่าเราจะทำ content Cypher 3ดาวทั้งบอร์ดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมารอดูกันเลย เรามาในรอบนี้คือผมได้ Y 3ดาวเพิ่มไปอีก1ตัวเรียบร้อยนะครับขาดเลอบองกับเซตเท่านั้นนะครับที่จะเป็น3ดาวใน comp Cypher ของเราตรงนี้ก็มา roll กันดูครับแต่ว่าอย่างที่บอกเลยมันมีคนเล่น Cypher contest เราเว้ยไอคนนั้นมันเล่นเซตแน่นอนอ่ะผมไม่รู้ว่าผมจะ roll ทำ3ดาวได้หรือเปล่าแต่ว่าเรามี dupe ทอง2อันนะ ยังไงมันก็ต้องทำสักหน่อยแหละว่าทุกคนเนี่ยส่วนเวล9นี่เรามีไอตัวตะหลิวคู่ใช่ไหมมันทำให้เหมือนเราเป็นเวล10เราสามารถลง strategist เพิ่มไปอีก1ตัวได้นะครับผมเลยตัดสินใจลงเป็นซิกไปแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะครับเอาเป็นไอตัวของ คาเลนดีกว่าเพราะว่าจะเอา mod เสริมจากคาเลนมาใส่ให้พวกตัว Cypher เราได้นั่นเองนะผมเลยใส่เป็นคาเลนดีกว่าตอนนี้ผมก็ได้เซตเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับขาดอีกแค่ประมาณเท่าไหร่2ตัวนะครับเอ้ย3ตัวดิขาดอีกแค่3ตัวนะไม่ใช่แค่ดิ <laughs> ขาดอีกตั้ง3ตัวเลยมันเป็นตัว4บาทนะทุกคน4บาทมันมีอยู่ใน pool แค่10ตัวเองนะก็มีโอกาสที่จะหาไม่เจอนะครับถ้าเกิดเรารวยไม่พอนะแต่คือการันตีได้เลยบอร์ดผมตอนนี้ยังไงก็ชนะเว้ยไอบอลมันก็สู้ผมไม่ได้แต่ว่ามันไม่ได้ต้องการที่จะชนะขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราต้องการที่จะทำคอนเทนต์นะเดี๋ยวทุกคน <laughs> เซต3ดาวเว้ยแล้วก็เลอบอง3ดาวเท่านั้นเดี๋ยวผมต้องการเซตอีก2ตัวแต่ว่ามันตายหมดแล้วนะโอเคได้เพิ่มอีก1ตัวนะครับขาดอีก2ตัวเท่านั้นโอ้โหเงินไม่มีเว้ยคือเราไป roll เวล7เยอะเดเราต้องทำอ่ะไม่งั้นคือถ้าเกิดเราไม่ roll เวล7คือนั่นแหละครับเราแพ้แน่นอนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเซต3ดาวได้ไหมนะครับขาดอีก2ตัว ค่อนข้างจะหยาบอยู่นะไอบอลไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าไอบอลมันจะเสิร์ฟคอนเทนต์ให้อยู่แล้วแต่ยังไงบอลไอบอลมันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าบอร์ดมันโหดอยู่นะทุกคนเห็นปะหมา4ดาวอะแต่ว่าบอร์ดเรามันเวอร์กว่าดิเรา cast เยอะด้วยแล้วเราก็ roll 3ดาวได้เยอะแล้วด้วยนะครับมันก็ทำให้สู้เราไม่ได้นั่นเองอะเนาะโอเคไหมหมา4ดาวก็ไม่ไหวกับเรานะแต่เอาจริงๆโหดอยู่นะทุกคนเนี่ยเห็นปะ เกือบไหวนะแต่ว่าก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับสำหรับบอร์ดไอบอลนะเนาะ และไอบอลมันเหลือแค่ประมาณชีวิตเดียวเท่านั้นนะแล้วเลือดเราเด้งมาตอนนี้มี19หน่วยแล้วนะครับก็เลยคิดว่ารอบนี้ผมจะ nerf บอร์ดด้วยทุกคนจะ nerf บอร์ดผมจะขายไอ้พวกตัวที่ไม่ใช่ Cypher ทิ้งอะแล้วผมจะเหลือให้เป็นตัว Cypher อย่างเดียวแล้วผมก็จะ roll หาเซต มาดูกันว่าจะฮิตหรือเปล่านะครับอยากให้มันฮิตนะผมอยากจะเป็นคอนเทนต์นั้นให้ได้เว้ย <laughs> ดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะผมน่าจะต้อง nerf บอร์ดนะครับรอบนี้อันนี้ก็ได้เป็น mod จากการเรียนมาเรียบร้อยนะซึ่งไม่ได้มีประโยชน์แล้วเพราะว่าผมจะขายทิ้งแล้วนะครับขายเลยตอนนี้ขายพวกตัวที่ไม่ได้ใช้ทิ้งนะครับไม่ใช่เดี๋ยวต้องพูดว่าขายพวกตัวที่ไม่ใช่ Cypher ทิ้งแล้วก็เงินมีอยู่ประมาณ40บาทตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันดูว่าเซตเราจะ3ดาวได้หรือเปล่านะครับขาดอีก2ตัว ไอบอลไม่ได้ตัดแน่นอนเว้ยทุกคนยังไงมันก็ควรจะออกนะเราเวล9ด้วยนะครับเงินก็พอมีแล้วว่าไอ้เชี่ยมาหน่อยเว้ยขอร้องละ <laughs> มาหน่อยเว้ยยังไม่โผล่สักตัวเลยว่ะทุกคนค่อนข้างหยาบเลยบองหงยังไม่3ด้วยซ้ำนะเนี่ย ไอ้เชี่ย หมดตังค์แล้วเนี่ยโอ้โหแย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะขาดเซตอีก2ตัวเอ้ย ไหวปะวะถ้าไม่ไหวผมจะขาย อะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ววะยกเว้นจะ อะไรทุกคนจะขาย Cypher ทิ้งทั้งหมดแล้วหาเซตไอ้เหี้ย <laughs> ก็คือคอนเทนต์อะคอนเทนต์เลยอะไอ้เกือบตายแล้วแต่ว่ายังอยู่เลือดเหลือ4นะครับซึ่งต้องทำแล้วถ้าเกิดรอบหน้าผมยังไม่เจอเซต2ตัวเฮ้ยเราเจอเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับขายเซตอีกแค่ตัวเดียวขายเคไปขอเซต1ตัวขอร้อง ไม่มาไอ้ขายแม่งเลยนี่ขายแม่งเลย ยังไม่ออกนะครับยังไงดีคิดอยู่นะครับมันจะไม่เป็นคอนเทนต์ Cypher 5ตัว3ดาวแล้วเราเลยขายแม่งให้หมดเลยนะครับเรือบงเรือบองไม่เอาแล้วเจอไหมเซต1ตัว ยังไม่มานะครับ ขายวายทิ้งกาลิโอทิ้งเดเวนทิ้งแล้วขาดเซตอีกแค่1ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับมาแล้วในที่สุดก็ เซต3ดาว let's go <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้มีประโยชน์เลย <laughs> ทำทำไมเนี่ยทำเอาคอนเทนต์เลยเนี่ยไอ้จริงๆคือบอร์ดเรามันชนะไปแล้วเว้ยแต่มันไม่เฟี้ยวเลย ก็เลยเรียบร้อยนะครับแพ้ไปก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ได้อยู่นะคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับ comp Cypher Reroll แบบนี้นะก็แนะนำนะครับเป็น comp หนึ่งที่โหดมากๆซึ่งผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแล้วเนาะอันนี้ผมอาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมพูดจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน